14 นาฬิกานะครับขณะนี้ญาติธรรม 14:11 นาที <coughs> สวัสดีญาติธรรม ทุกท่านทุกคนนะครับ
ปัจจัยไม่รับนะครับ
14:11 นาที
ข้อแรก
หลวงตาท่านธุดงค์ใกล้ถึงแล้วนะครับ
นั้นท่านสามารถทำบุญได้ด้วยวัตถุไทยธรรมนะครับเป็นน้ำดื่มขนมอมมือนะครับ รับแล้วก็จะกลับไปสู่ชุมชน ฝากพี่น้องนะครับในหมู่บ้านของเรานะครับว่าตรงไหน ขาดแคลนนะครับ ถามท่านบอกว่า
ครับจะถึงหน้าวัดแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ
ต้องถึงตีสาม ตีสามนะครับเริ่มผู้อธิษฐานก่อนนะครับก่อนท่านจะมาถึงท่านเวลา
ครับ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับห้ามก้มครับเงยหน้าขึ้นนะครับ
สั้นนะครับเนาะ ทำบุญอธิษฐานทำทานให้ตั้งใจดอกไม้
เงยหน้าขึ้นครับบ่ต้องก้มครับ
ทั้งหกกันแห้งนะครับท่านสามารถนำไปกับบูชาพระที่บ้านหรือที่รถนะครับได้นะครับส่วนน้ำดื่ม
ตัวเล็กมีดอกไม้ด้วยครับดอกกุหลาบด้วย
ขวดนะครับเป็นมงคลนะครับเนาะ นะครับ อนุโมทนาสาธุกับพี่น้องที่เกียรติทุกท่านนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับอยากจะร่วมกิจกรรม
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับบ่ต้องก้มครับเงยหน้าขึ้นครับ
งานบุญนี้นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับ6 โมงเย็นของวัดนะครับท่านเป็นคนตรงต่อเวลานะครับ
เงยหน้าขึ้นครับบ่ต้องก้ม
ทำวัดเสร็จแล้วก็เจริญพุทธมนต์
ถ้าถ่ายไม่ทันก็ไปแคปเอาตั้มดั้มซิ่งได้ครับอนุญาตให้แคปได้ครับผม
เสร็จแล้วก็
ถ้าถ่ายไม่ทันนะครับ
นะครับ
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นครับบ่ต้องก้มครับ
ท่านที่มีภารกิจที่ใดนะครับก็เชิญนะครับ
เงยหน้าขึ้นนะครับบ่ต้องก้มครับเงยหน้าขึ้นครับ
ลาก
เงยหน้าขึ้นครับต้องก้มนะครับ
อำเภอแม่สาย คนอื่นเดินธรรมดาอันตัวข้าพเจ้าต้องลากลำโพง
เงยหน้าขึ้นครับต้องก้มครับ
ก็ต้องขอบพระคุณนะครับได้ให้ขายเสียง
วัดปิยพรนะครับ
กราบเรียนนะครับโมทนาสาธุ
ขณะนี้หลวงตามาถึงแล้วนะครับ
นะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มลงมานะครับ
วัดปิยพรหลวงตาท่านพัก จำวัด ที่วัดปิยพรนะครับเย็นนี้
บุญสำเร็จแล้วบุญเกิดแล้วก็ทานามัยศีลมัยนะครับ
เย็นวันที่ 14 เดือน
หลวงตาท่านเมตตาวันนี้เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับ
กุมภานะครับพ.ศ. 2566
สาธุสาธุ
ครับผม เดี๋ยวผมจะจับภาพไปเลยเอาไปแคปบอร์เดอร์ ไม่แคปก็ได้
จากโมทนาสาธุนะครับโมทนาสาธุทุกเป็นสำเร็จดังจิตปรารถนา
สาธุครับผม
ขออนุภาพคุณพระพุทธรักษ์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน
วัดปิยพรนะครับวัดปิยพรนี่มีรูปพญานาคด้วยนี่
ขออำนาจคุณพระธรรมจงหลักทานให้ความสงสุขของทั้งของไทยขออำนาจของกำจัดโศกให้เสื่อมเลิกสืบจนจนไข รัตนัตยานุภาเวนะเป็นลำหนึ่ง ปลอดภัยเจริญสุขเจริญสีเจริญผลรวยรวยสุขภาพแข็งแรง
พญานาค
จงมีแก่ทางดีทุกท่านทุกคนเถิด
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธ
สาธุ
ุ <laughs> วัดปิยพรมาถึงแล้วนะครับญาติธรรม
พี่น้องผู้ไทยนะครับให้หลวงปู่เมตตาเมตตานะครับเนาะ เมตตานะครับขอเคาะศีรษะนะครับสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรครับ
นี่ก็เป็นบริเวณด้านในวัดปิยพรนะครับ
อายุวันเป็นขออนัตตาโหสิอนัตตาโหสิอนัตตาโหสิ
อันนี้ซึ่งหลวงตาท่านก็ธุดงค์มาถึงแล้ว นี่ไอศกรีมพี่มาแล้วมารอแล้วใช่ไหมพี่
นะครับวันนี้
โอเค
ก็บุญของ
โอเคครับผมเนี่ยไอศกรีมมาแล้วครับ
เพื่อต่อไปผมก็ได้บุญอีกนะครับ
ไอศกรีมมาแล้ว
สาธุเป็นที่
ครับเป็นโรงทานพี่เอาได้เลยเด้อเอาได้เลยแมน
จรไม่ติดขัด
อันพี่แอดมินผมมันเป็นอันเจ้าภาพ
ท่านกู้ภัยจราจรตลอดถึง จิตอาสาทุกท่านนะครับวันนี้เป็นมงคลกับสถานที่แห่งนี้นะครับวัด
ครับผมหลวงตาบอกว่าขออนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับ
ปิยพรใช่ไหมครับ เป็นชื่อเพราะนะปิยะวัดปิยพรวัดศรีประเสริฐนะครับวันนี้หลวงตาเมตตาให้พรนะครับก้มรับพรและอุปโภคนะครับ
เดี๋ยวส่งหลวงตาเสร็จหยิบไอศครีมได้เลยนะครับ ท่านมารอแล้วครับ โรงทานไอศครีม
ทีนะครับอันนี้ผมรู้จักเลย
นะครับ
สาธุ สาธุขอให้เศรษฐาตัวนะครับถึงเงินทองนะครับเด้อ พุทธาโตเศรษฐีมหาเศรษฐี
นะครับถึงแล้วนะครับจะทำทุกท่านทุกคนวัดปิยพร
สาธุ
เดี๋ยวร่วมส่งหลวงตาถึงที่หมายแล้วก็จะ
มหา
ได้ไปหยิบไอศครีมนะครับ
ทรัพย์ไหลนองเงินทองไหลมา ผมอยากจะเป็นกำลังของศาสนา
ตรงไหน
สาธุ สาธุ น้ำอ่อนน้ำคลองไปลองน้ำใจวันนี้น้ำไหลๆช่วยน้ำใจพี่น้องอำเภอแม่สายตลอดถึงภูหมีก็ได้นะหมู่บ้านปิยพรนะครับโมทนาสาธุทุก จงทำให้ตามจิตปรารถนานะครับเด้อด้านนู้นนะครับมีไอศครีม ไว้บริการนะครับนะ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับ น้ำคงจะเขียนว่าเนาะนะครับ สาธุครับจะได้มีความชุ่มมีความเย็นนะครับเนาะ อาศัยบารมีหลวงตา ในการบำเพ็ญทานศีลภาวนานะครับโมทนาสาธุ โมทนาสาธุครับ เอาสาธุเอาโยมนะครับเจ้าหน้าที่ครับขอบคุณแม่สาธุ ทางอ้อการด่านนี้ก็สิ้นซากนะ ถวายน้ำพุตาลสดนะครับเนาะ สาธุครับ ครับเจ้าหน้าที่วัดอยู่ตรงไหนครับขอ อนุญาตครับไปเลยหรือที่รับผิดชอบครับเพราะว่าของเต็มวัดจะได้ให้เจ้าที่ดูแลว่าจะไปชุมชนไหนบ้างนะครับเจ้าที่ อยู่ไหนครับช่วยกันนะครับโดยเฉพาะพี่น้องกู้ภัยไม่ได้ไปไหนนะครับเนาะ นะครับเพราะว่าของทุกอย่างนี้หลวงตาท่านไม่ได้ สันนิธิเก็บนะครับ คือมอบให้กับชุมชนตรงนั้นอยู่
นี่ครับก็เป็นโรงทานไอศครีม จากพี่ๆ แอดมินแล้วก็พี่น้องช่องตั้มดั้มซิ่งครับผมคุณบอกเอาเลยเอาก่อนเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องดูก่อนขอบคุณมากครับ
ท่านครับแล้วก็ขอ
นี่นะครับ
ยกขึ้นดีกว่า
ไอศครีมจากโรงทาน ของพี่แอดมินตั้มดั้มซิ่งครับ หยิบได้พี่หยิบได้มาหยิบได้เลย ครับ
เอาเลยครับไอติมเหมา
ไอตัวนี้ไม่ได้เสียตังค์ครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับได้5ครับ
มีกี่คนก็บอกได้เลยพี่
ครับ5คนนี้ครับเดี๋ยวจะไปวัดความดันหลวงตา
วัน
นี้หมด
นะครับ ไอศครีมนะครับไอศครีม นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับ พี่ๆแอดมินตั้มดั้มซิ่งทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็ญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ไอศครีมมาเป็นโรงทานนะครับเนาะซึ่งพี่ๆเจ้าของไอศครีมก็มาถึงแล้ว นะครับนี่ก็พี่น้องที่เดินทางมาถึงหยิบได้นะพี่ได้ไอศครีมฟรี หยิบได้ไม่ได้เสียตังค์ครับ เอาได้เลยนะครับ
ไอติมเอาแล้วครับไอติมเอาแล้วครับเรียกคนเหมาแล้ว
เอาพี่ผมเหมาถังเลี้ยงแล้วเนี่ยไป
โอ้สุดยอดสุดยอด พี่ไปที่ขึ้นศาลาก่อนจะมันยศเดี๋ยวลงมาถึงก่อน
ได้เอาไปท่าน นะครับ เอาได้เลยครับหยิบได้เลย นะครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับไอศครีมนะครับนี่ได้
ตั้มดั้มซิ่งนะครับผม โมทนาบุญกับพี่ตั้มดั้มซิ่ง
ครับผมพี่
ถวายไอติมนะครับผม
ของ พี่แอดมินตั้มดั้มซิ่งทุกคน
แอดมินตั้มดั้มซิ่งนะถวายไอติมแล้วนะ
ครับผม
ไอติมนะครับสองถังใช่ไหมพี่
หนึ่งถัง ครับก็
ไอติมนะครับผม
มาไอติมฟรีครับไอติมฟรีนะครับ
ไอติมครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจเป็นสะพานบุญแล้วกันก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆแอดมินของตั้มดั้มซิ่งทุกท่านทุกคนนะครับเป็นสะพานบุญนะครับ เลี้ยงไอศครีมนะครับสวัสดีทุกคนทุกท่านครับ
ไอติมพี่ตั้มไม่อร่อยมากเลยพี่
พี่พูดแบบนี้ได้กิน